ไฟไฟไฟ มาไม่เจอตัวสวยๆนะ ออกมา10ตัว ตาย1ตัว โดนทับตาย1ตัว โอ้ย เยอะอะไรขนาดนี้ ออกมาได้ยังไงตั้ง10ตัว ไฟเอ้ย มีแต่ตัวเฉยๆทั้งนั้นเลย มีใครสนใจหรือเปล่า พ่อมันก็มีบางแก้วอยู่นะ มีผสมกับบางแก้วอยู่ ไฟไฟ